ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ในฐานะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เปิดเผยถึงความคืบหน้าเตรียมการจัดมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 13 ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้ ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลา ว่าพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ ทุกอย่างได้ถูกเตรียมการไว้หมดแล้ว แม้จะยังบอกอะไรไม่ได้มาก เพราะต้องการให้พี่น้องประชาชนชาวไทย รวมถึงชาวอาเซียนทุกคนได้เห็นไปพร้อมกัน แต่รับรองว่าอลังการน่าตื่นตาตื่นใจ ไม่ล้าสมัยแน่นอน นอกจากนี้ผู้ว่าการกกท.ยังเปิดเผยว่ากกท.ได้รับความร่วมมือจากกรมราชทัณฑ์ซึ่งมีการลงนามใน MOU กับกกท.โดยกกท.ได้พิจารณาถึงศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก และจะได้ประสานขอตัวผู้ที่ฝึกมวยไทยมาร่วมแสดงโชว์ในพิธีเปิดกีฬาซีเกม นอกจากนี้จะมีการขอตัวนายเสกสรรสุขพิมายหรือ เสกโลโซ ซึ่งเป็นนักโทษที่มีพฤติกรรมดีมาก และเคยช่วยงานของกรมราชทัณฑ์ด้วยการแสดงดนตรีมาแล้ว โดยกกท.จะขออนุญาตกรมราชทัณฑ์เพื่อขอตัว เสกโลโซ มาช่วยงานกีฬาของประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ด้วย